Ska du göra? Surprise Surprise. Jag dig pappa. Spice till barnen. Vilken hand tar du? Höger eller vänster, Jasmin? Jag tar det. Vänster. Får du en sån? Är min andra handen? ว่าแต่คืออะไรอ่ะเซอร์ไพรส์เรื่องในอะไรเซอร์ไพรส์เรื่องในมันหยุดทัปาป๊าทักปาป๊าดีเดสดีเดสุดี่เนอยดสดดสดสมดส

ไม่อยากคุณเจอลาป๊ามามาทอทินอาแฝโอเคทอทินบอสไปไปอยากคุเจอหน้าคุณจะมาทำอะไรบอสพ่บอกอยากพ่อบอกจับไปพ่บอกติดใจ ขอบคุณค่ะทำยังไงนะทักสมิเกพปาทักสมิเกพ่ปาแล้วก็จ้าสไปอร์มนแม่ม่ก็มีสไปร์แต่ว่าแม่ไม่สไปรเดน๋ยวเอเยจ้าอน้อัรัมมีอะไรบ้างพี่บอกแม่ซิว่ามีอะไรบ้างในนั้น ก็มีอันนี้เหมือนกันเลยแล้วก็มีลิปสติกด้วยแล้วก็มีอันนี้นุ่มๆแล้วก็มีคนล่ามีลิปสติกด้วยโอ้ยโอ้ยลินถ้าเซลฟอนโอยสุขสันต์วันสุขก็รอดเปลี่ยดอก อยากได้อเขาเจ๋งอะสุขสันต์วันหยุดสุขสันต์วันศุขขอบคุณท่านได้ยากต่อไหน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 วันนี้เป็นวันหยุดนะคะเราก็จะนั่งดูทีวีกันแล้วก็ดูหนังกันแล้วก็กินขนมนู่นนี่นั่นวันครอบครัวสุขสันต์วันหยุดจ้าตต๊๊งงแม่คะมันพลุปะฮัลโหลแอนดี้ลิ้น Dạ yeah. và do du giữa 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 Papa ta giữa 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 tin tin giữa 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 i Thailand? giữa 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 ao to hay giữa giữa gì Hay là ai Hoi Hey, Jasper. Hey, hey, yes, ik <laughs> yes, Little Mama. Hi. Hey. Maak jij op zo'n Naar niemand Hey, joh. Doe. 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 na Doe. I maar mean, <laughs> Doe. Doe. Doe.

ภาษาไทยเรียกว่าสีชมพูแม่กระเปมาาริสชอบอจรป๋าเดนทางแล้วล้อด e าม่สก่ไมแดนทางขนมอบมาทิตาว้าว้ชอบไหมจาริสชอบชอบแม่ขามัน มันปิดได้แม่มันปิดได้ตักสลิกปกี่บ่ะอกดีครับ <c oughs> หเป็นเอสลิไม่ถ้าเป็นเด็กดีก็จะได้ของเล่น <c oughs> ใช่ไหมของเล่นเปียละของเล่น <c oughs> จม้มแอดมิ Nu vi kan äta. Moster snäll, eller hur? Okej. Okej. Jolin, är du hemma? Pappa ringer. Jolin. Hej, det är pappa. Är du hemma, Jolin? Nej. Nähä, är du och bil? จพู่ยังไม่ได้เสร็จเลยเพราะถ่ายอินกรให้ดูเนาะโอ้โหโคตช่าง้อ